ทำไมถึงเลือกที่จะเป็น Rockford
ผมชอบ character ของตัวลำโพงของเขาครับ
อืม
ด้วยสไตล์ของผมแล้วผมชอบอะไรที่เป็นทางของเมืองนอกครับพวกชอบดูทางพวกทางฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปเนี้ยเวลาเขาทำเครื่องเสียง
อื ม คือเขาก็จะออกแนวแข็งแรง
ใช่ครับ
หนักหนัก
ใช่
ดุดุมากกว่าที่จะพลิ้วไหวหรือหวานนุ่ม
ใช่ครับ
อื
แล้วคันนี้นี่มีลำโพงทั้งหมดกี่ดอกคะ
ม
เสียงแหลมทั้งหมด 4 คู่ครับ
โอ้โหอ่ะ
6 นิ้ว2 คู่
มีสองคู่
10 นิ้ว1 คู่ครับ
โอ้โหเยอะเยอะเยอะ
โอ้เยอะนะเนี่ยเยอะ แต่หนักไปทางเสียงแหลม
ใช่ค่ะทำไมหนักไปทางเสียงแหลม
เพราะว่าเสียงแหลมของเปิดเนี่ยที่ผมเลือกใช้เนี่ยตัวเขาค่อนข้างเล็ก เล็กกว่าของเดิมของ
อืม
Rockford นะครับ
ค่ะ
อืม
การที่จะทำให้ศักยภาพมันมาทดแทนกันค่อนข้างที่ต้องใช้
มันก็ต้องเพิ่มขึ้นอื
ใช่ครับ
ม
เหมือนจำนวนเพิ่มมากขึ้นเหมือนเพิ่มกำลัง
เข้าใจแล้ว อืมจะได้เสียงที่เท่าๆกับที่เราเอาออกไป
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อโหนี่แค่ front กับลำโพง
ใช่
ยังแน่นขนาดนี้
ข้างหลังแน่นกว่าค่ะพี่แป้ง
จัดมา
บูฟเฟอร์
Subwoofer เป็นของ
Subwoofer ดูท่ามันค่ะ
M-Max
โอ้
ของอะไรนะคะ
อะไรนะคะ
ไม่มีใครฟังเลยเห็นไหม
ไม่แต่ล้อหนูเห็นไหม
ของ M-Max ครับรุ่น Dead Not ครับ
แล้ว Subwoofer นี่เอาไว้ตรงไหนอะคะ
ไว้ทางด้านเบาะด้านหลังของคนนั่งนะครับ
อื
อืม
ม
กี่ตัวคะทั้งหมดกี่ดอก
ด้านหลัง
หนึ่งคู่ครับสอง
หนึ่ง
สอง
ดอก
คู่สองดอก
ดอกอืม
เป็น 12 นิ้ว
โอ้12 นิ้วใหญ่นะ
character ของเขาเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็ หนักๆแน่นๆนะครับ
อ
เป็นแบรนด์จากทางฝั่งอเมริกาครับ
ืม อืมเห็นไหมเขาบอกแล้วเขาชอบฝั่งนู้น
ทำไมถึงเลือกยี่ห้อนี้มา
ไว้เหมือนกัน
อันนี้ชอบชอบชอบตั้งแต่
ค่อนข้างจะแบบ
ส่วนตัวชอบตั้งแต่เรียนเลยเหรอ
เด็กเลยครับใช่ ไม่ตั้งแต่เด็กๆแล้วครับเพราะว่าตอนเด็กๆเคยไปดูงานมอเตอร์โชว์กับพ่อเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้ชอบพิตตี้
ใช่
ชอบ Subwoofer
ไปดูเครื่องเสียง
ใช่
อ๋อ แล้วไปได้ฟังครั้งแรกรู้สึกยังไงอะคะทำไมถึงไปถึงบอกว่าชอบเขาขนาดตั้งแต่เด็ก
เด็กๆก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรมาก
ๆอืม
ก็จำว่ารูปร่างของโลโก้มันเป็นอย่างนี้นะ
อืม
พอโตมาก็ต้องเท้าความถึงว่าตอนที่พ่อไปแข่ง ชิงแชมป์เอเชียครับ
ค่ะ
ที่เป็นที่ได้แชมป์เอเชียคนแรกของไทย
ค่ะ
เออ
ก็ใช้ sub ตัวนี้ครับ
โอ้
เหมือนดูใจกันมานาน
เหมือนดูใจกันมานานแล้วเราก็เลยฝังใจว่า
ใช่ใช่
รู้สึกคุ้น
มันใช่เขา
ใช่ครับใช่ครับ
เคย
โอ้นี่นางในฝันชัดๆเอออ้าวแล้วอย่างนี้ด้านหลังนั่งได้ไหมคะ
รู้สึกคุ้นเคยเออตัดตัว
ยังนั่งได้อยู่ครับนั่งได้อยู่
ก็คือไว้หลังเบาะใช่
ใช่
อ้าวแล้วตี
ไหม
ครับ
ตู้ยังไงเอ่ย
เออแล้วตู้ล่ะคะ
ตู้ใช้เป็นตู้เปิดครับ
อ๋อ
เพราะว่าแบรนด์นี้เขา match กับตู้เปิดมากกว่า
อื
เอาถ้าตู้เปิดถ้าเกิดนั่งได้แต่ก็ห้ามเปิดเพลงเลยนะ
ม ทำไมอ่ะ
มีอ้วกนะหนูว่า จริงๆนะ
<laughs> ก็เขาไว้ฟังนอกรถอยู่ในรถก็อย่าเปิด
อ๋อโอเคโอเค ห้ามอยู่ในรถ
เออ
แต่เขาบอกว่าเสียงดีด้วย
เอาก็ต้องไปฟังไกลๆมันใช่ไหม
ก็คือฟัง
ใช่ครับ
เออเดินไปฟังไกลๆสิ
เน้นเสียงดัง
ก็รีเสียงก็ได้รีเสียงก็ได้รีเสียงมันก็เพราะอยู่
เอาละ ก็มันก็รู้ว่าหลีเสียงได้อะแล้วมันถามได้
เถียงกันอยู่นั่นน่ะแอมนะคะ
แอมขับเสียงกลางเสียงแหลมใช้เป็นของ Mosconi
อื
โอ
สอง้ตัวครับ
นี่ไงที่คุกกี้บอก
ใช่
ทำไมถึงเลือก Mosconi เรารู้สึกว่า Mosconi จะต้องเป็นแนว SQ
ใช่ดู high-end อะ
ใช่ เหมือนเหมาะกับเสียงเพราะ
หรือเราคิดไปเอง
มันคงเหมือน ชอบดิบๆแต่ยังติดหรูอะครับ
อ๋อ
อ๋อ ชอบคำนี้หนูชอบคำนี้อะ
เออ
ซื้ออะชอบดิบๆแต่ใจติดหรูอะชอบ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 
อื มเข้าใจแล้วจบไหมคุณผู้ชม
เออคุณเคคะรับไปติดใจอะไรเขาคะในตัว Mosconi เนี่ย
อย่างที่รู้ๆกันครับว่า Mosconi เขาเหมาะกับทาง high-end
อืม
อืม
ก็เลยเลือกที่ว่า เราเป็นคนฟังเพราะนอกรถ
อืม
ครั้นจะเอาแอมตามบ้านหม้อมามันก็ไม่ใช่ครับ
เปรียบเทียบได้แบบว่าคนละเกรดอะ
ใช่ ใช่
ใช่
ประมาณนั้นอะ
ภาพเลย
ผมก็เลยเลือกที่จะใช้เป็น แอมที่เป็นออกแนว high-end นะครับ
อื
เพื่อได้รายละเอียดเสียงมาก
ม
ครบอยู่ใช่
ขึ้นใช่ครบครับ
อืมถึงแม้จะตุ้มตามอย่างที่เขาบอกไงถึงแม้จะ hardcore แต่ขอหรูนิดนึงคือมา
ไหมคะ แต่ละเอียดเสียง อืม
hard คุณภาพ
อืม
ไม่เอาหนักแต่ไร้คุณภาพ
ใช่ครับ
แต่ hard ของเขาก็คุณภาพงั้นล็อกคอร์ดอย่างนี้อะไรอย่างนี้โอ้โห
เอาคุณ เออที่เลือกมาแต่ละตัวใช่แล้ว แอมที่ใช้ขับ Subwoofer ล่ะคะ
ใช้เป็นของ m b a s ตัว6,500ครับ
อืมอุ้ยตัว 6,500ขับคู่หนึ่งเลยปะคะ
เห็น
ใช่ครับ
กำลังเขาได้พอใช่ไหม
พอครับ
เหลือด้วยใช่ไหม
ตัวค่อนข้างใหญ่มากพี่แป้งอยู่ข้างหลังแผงข้างหลัง
ใช่ครับเป็นตัวท็อปของแบรนด์นี้
และ
อืม
แล้วมีการ ปรับจูนอะไรเสียงยังไง
ปรับจูนเสียงอะไรยังไงพอทุกอย่างลงมา match แล้ว
อันนี้ทางเรื่องการปรับจูนนี้เป็นพ่อเขาเป็นคนปรับให้ครับ
อืม
แล้วเขาก็ถามว่าเราชอบไหม
ชอบไหมชอบหรือ
แนวไหน
อ๋
ยังอะไรอย่างงี้ใช่
ใช่ครับ
อ
ไหมคะ
แล้วเห็นบอกว่ารถคันนี้มี
บิดวัน
ตัว processor ด้วย
ใช่ครับ
อ่าฮะเป็นของ
เป็นของบิตวัน
อื
อืมก็ดูเลือกแต่ละชิ้นเนาะ
ม แต่ละตัวก็
high-end หมดเลยนะเออ
ไม่ใช่บ้านหม้อ
ก็ <laughs> เฮ้ย
บ้านหม้อไม่มีซื้ออะพูดเลยอะ
เราไม่ได้ว่าบ้านหม้อไม่ด
อ๋อโอเคโอีเคขอโทษค่ะ
แต่ทั้งหมดที่เราพูดมาแค่มันดีกว่า
ที่บ้านหม้อแค่ที่บ้านหม้อเขาไม่มีขายมีเป็นบางร้าน
ยังไม่จบกับบ้านนอกได้ข่าวว่ารถคันนี้นี่มีตำแหน่งด้วยใช่ไหมคะ
เดี๋ยว ทำไม
คืออะไร
อ่า
มีมงเหรอคะได้มงมาด้วยเหรอ
มีมงมา
ได้มงมาด้วย
เดี๋ยวไอ้ที่พูดว่าตามใจชอบทั้งหมดเนี่ยได้ม
ได้มงนะ
ได้ม
งด้วยเหรอ
ง
จ๊ะ
ตามใจเธอยังมีมงมาติดอีกเหรอจ๊ะ
ไปประกวดไปแข่งขันอะไรมา
อ่า
นางสาวสยามหรือเปล่าคะ
โอเค
มิสไทยแลนด์มิสไทยแลนด์เวิลด์อะไรอย่างเงี้ย
ได้ม งานอะไรมาคะ
แข่งในงาน EIMA Thailand ครับแล้วก็ EIMA เอเชีย
โอ้
แต่ที่ได้รางวัลมาคือ EIMA Thailand ได้อันดับสองของประเทศไทยครับ
โอ้ เดี๋ยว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 ไอ้ที่ไม่ได้ตั้งใจที่ทำจากความชอบของตัวเองเนี่ยนะ
ล้วนๆเลยนะเนี่ย
คือหนูต้องที่หนูฟังมาเนี่ยคือรถที่ลงแข่งเนี่ยเลือกจากความชอบของตัวเองนะ ไม่ได้ตั้งใจว่าฉันจะทำมันเพื่อแข่งโดยเฉพาะ คือทุกอย่างก็
ทำมาเพื่อฟัง
ทำมาเพื่อฟังแล้วก็
สนองนี้สนองนี้
สนองนี้
เอาคุณภาพที่ตัวเองฟัง เอาไปเทียบกับงานแข่งเลย
ใช่
แล้วก็ได้ที่สองกลับมาด้วย
ครับ
โอ้
คุณผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วง Sound Society by Alpine ค่ะ
ไม่ใช่พี่คุกกี้นี่มันช่วง Hot Sound ของรายการเรา
เอาเหรอ
อ๋อ
เห็นพิธีกรประจำไง
ใช่คุณป๊อปแต่ว่ามาในช่วง Hot Sound ของเราเราเชิญมา
สวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณป๊อปคะวันนี้มี Hot Sound อะไรเด็ดๆ แนะนำให้เราได้รู้จักกันคะ
ก็เอา Product ของ Alpine ในหลายรูปแบบมาให้ดูนะครับ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยจะเห็นว่ามีทั้งวิทยุเครื่องเล่นที่ทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้ว
ถูก
นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น power amp และก็ลำโพง sub คืออยากให้รู้ว่า Alpine เองเนี่ยเรามีเครื่องเสียงจริงทั้งระบบครับผมที่มีคุณภาพดี
ราย product มีครบหมด
ใช่ใช่
มาเยอะแยะมากๆเลย เรามาต่อกันทีละรุ่นทีละตัว
ได้ครับ
ไหมพี่คุกกี้
รุ่นแรกตัวไหนดีคะตัวนี้
ก็น่าจะเป็นคู่นี้นะครับ จริงๆคู่นี้เนี่ยถ้าเป็นช่วง Sound Society แทบจะไม่เคยพูดถึงกันเลยนะครับ เพราะว่าปกติเราพยายามจะโปรโมตตัวที่เป็นรุ่น top top แต่จริงๆในตลาดเนี่ยครับคนที่เล่นเครื่องเสียง Alpine แบบต้องการคุณภาพเสียงราคาย่อมเยาเนี่ยสองรุ่นนี้ถือว่านิยมสุดเนื่องจากว่าราคาแบบแตะต้องง่ายมากนะครับก็คือสามารถใส่ทั้ง CD USB ที่เอาไปเล่นเพลง มี AUX ที่เอาไว้ต่อพวกอุปกรณ์ทาง AUX เข้ามาได้นะครับเขาชาร์จไฟให้ด้วย แล้ว Pre Out เนี่ยมี2ชุด
ค่ะ
คุณภาพเสียงก็ดีรวมถึงฟังก์ชันที่เรียกว่าเป็นตัวใหม่ของ Alpine ที่ชื่อว่า Bass Engine SQ ก็จะมีด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือสำหรับคนเริ่มต้นเล่นเครื่องเสียงต้องการเครื่องเสียงดี
คือก็คือครบเครื่องเหมือนกัน
ๆ ใช่ ตอนนี้กำลังไปดังอยู่ในกลุ่มไหนรู้ไหมครับ กลุ่มเสียงดัง ในช่วงปีที่ผ่านมาครับ เราเองก็ไปร่วมกับรถกลุ่มเสียงดัง ตึ้งตึ้งตึ้งอัดโชว์ปรากฏว่าตอนนี้ทางตัวนี้กลายเป็นรุ่นฮอตสุดเนื่องจากว่าราคาไม่แพงใช่
งั้นมาถึงตัวนี้กันบ้างค่ะ
ครับ ตัวนี้เองก็เป็นรุ่นขยับขึ้นมาสำหรับคนที่ต้องการคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นอีก ตัวนี้มี3 Pre out ก็คือเอาไปเล่นชุดใหญ่เลยอันนี้ ก็คือเล่นได้หลากหลายมากขึ้นเพราะนั้นแค่2 Pre out ส่วนฟังก์ชันโดยรวมเนี่ยเหมือนกันหมดเลยคือเรื่องของชาร์จไฟ 1 แอมป์มีBass Engine Bass SQ
นี่ก็มี
ต่อUSB นะครับ มี AUX แต่ว่าตัวนี้จะดีตรงที่ว่าเขารองรับเรื่องของการเชื่อมต่อกับ iPhone
โอ้
อ๋อตัวนี้เชื่อมต่อ iPhone ได้ด้วย
คือ iPhone ตัวนี้ครับ เมื่อเชื่อมต่อเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยมาเล่นเพลงใน iPhone ได้นะครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่มันดีกว่านั้นก็คือว่าไม่ว่าเราเล่นแอปหรือฟังก์ชันในของ iPhone เนี่ย
ค่ะ
เราเปิดอยู่เนี่ยเสียงจะวิ่งเข้าที่นี่แล้วก็ออกไปในระบบรถยนต์
อ
อ๋อไม่ใช่ว่าเฉพาะเปิดเฉพาะเพลงอย่างเดียวคือแอปอย่างอื่นก็มีเสียงเข้า
ื ม
ใช่สมมติบางคนไปพลิกแพลงนะครับ
มาด้วย
เช่นเอาไปติดไว้ที่หน้ารถติดที่ตัวหน้ารถใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเปิด YouTube
อ่า
ก็ YouTube
ก็ถือว่าเป็นมอนิเตอร์ไปตรงส่วนโทรศัพท์
YouTube พอรถติดนี่ถูกไหมฮะจอเล็กๆก็ดูได้ก็ดู YouTube ไปแต่เสียงออกก็คือทั้งคัน
อ๋อ
โอ้โห ในราคาที่
ก็ได้
ย่อมเยามาก
จับต้องได้ด้วย
ใช่อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ฮอตในกลุ่มนักเล่นที่แบบว่าย่อมเยาเช่นกันครับ
นอกเหนือจาก front แล้วเรามาดูที่
ค่ะ
amp กันบ้างดีกว่าค่ะวันนี้มี3
ได้ ใช่
รุ่น
คือจริงๆ แอมของ Alpine มีหลายซีรีส์นะครับ แต่ว่าพอดีเพื่อให้ match กับตัวกลุ่มที่แบบว่า basic หน่อยไม่รุนแรงในแง่ของ
อ่ะ ค่ะ
ราคา
ค่ะ
อืม
นะครับ ก็เป็นตัว X Power
ค่ะ
นะครับซึ่งของ
อืม
Alpine เองต้องยอมรับว่าไซส์จะค่อนข้างเล็ก
ใช
ค่ะ
่
เล็กเหตุผลเพราะว่า
ไซส์เล็กแล้วคุณภาพจะเล็กหรือเปล่า
ไม่คือ Alpine ก็คือ premium product อยู่ดีนะครับแต่ว่าที่เล็กเนี่ยเพื่อติดตั้งง่ายในหลายรูปแบบ
อืม
เช่นเอาไปซ่อนใต้รถ
โหง่ายมากค่ะหนูว่าใต้บงใต้เบาะสะดวกมากตัวนี้
นะครับหรือทำตรงไหนเนี่ยมันจะง่าย ใช่แต่ว่าตรงนี้ที่เรามา 3 แบบเนี่ยเพราะว่าเรามีอยู่ 3 ประเภทนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอาคู่แรกก่อนละกันก็คือ ถ้าใครติดตั้งเครื่องเสียงเนี่ยส่วนมากก็จะเริ่มจากตัวนี้
อ่า
นะครับเป็นแบบ 4 channel
ค่ะสี่
อืม
นะครับก็คือออกไปคู่หน้า
channel เลย
คู่หลังนะครับ
ค่ะ
มี crossover อะไรต่างๆ ให้พร้อมที่เอาไว้ใช้ปรับแต่ง ซึ่งบางคนคุ้นเคยชอบหมุนมากกว่า
อืม
ก็จะหมุนแบบนี้แล้วก็ต่อกับ
ค่ะ
ออกรถยนต์เป็น 4 channel
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าใครต้องการแบบ sub ด้วยของ Alpine จะมีให้ตัวนี้ สังเกตหน้าตาเวลาจอดคู่กันมันจะดู
คล้ายกันหมดเลย
คล้ายๆกัน
ใช่ แต่จริงๆของเขาเป็นแบบ mono ครับ เอาไว้ขับ sub อย่างเดียว ตัวนี้
อ๋อตัวนี้ขับ sub
ใช่ เอาขับ sub มี cross มี gain ต่างๆ พร้อมเช่นกัน
อืม
นะครับ ก็ขับ sub แบบ 10 นิ้ว
ปรับแต่งง่ายง่าย
12 นิ้วนี่ก็เหลือๆนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าใครไม่อยากติดตั้งใหญ่ แต่ต้องการแบบว่าตัวเดียวเอาอยู่ทั้งคันแล้ว
อืม
save พื้นที่
ตัวเดียวจบอย่างนี
หน้าตาเห้มือนเดิมไปแล้ว นะครับ แต่ติดตัวเดียวพอ
ค่ะ
ตัวเดียวนี้อันนี้เป็น 5 channel
ค่ะ
5 channel
ห้า channel เลย
ก็คือคู่หน้าคู่หลัง sub
คู่หน้าคู่หลัง sub
มีตัวอุปกรณ์ปรับแต่งอะไรครบ
ครบเลย
ก็คือครบ
อือหือ
นะครับซึ่งอันนี้ที่แนะนำเพราะว่าด้วย front ตัวเล็กเนี่ยระบบพวก equalizer หรือ crossover ต่างๆเนี่ยจะไม่มีเยอะส่วนมากเขาก็จะมาปรับกันที่นี่ซะมากกว่า
อ่า
อืม
นะซึ่ง Alpine เองก็มีพร้อมสำหรับเป็นการปรับ แต่ถ้าเกิดเป็น front รุ่นใหญ่จะมี equalizer ในตัวพวกนี้ก็คงแทบจะไม่ได้ใช้กัน
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าเรื่องกำลังขับ ก็ต้องบอกเลยว่าเหลือเหลือนะครับขับได้ทุกๆลำโพงเลย
ค่ะ
ค่ะ
อืมมาต่อกันที่ชุดลำโพงดีกว่าค่ะ
ครับ อันนี้ก็เตรียมแบบเบาๆนะครับ คือกรณีเมื่อกี้ว่าถ้าใครไม่ต้องการแอม
เบาๆค่ะ
ไม่อยากไปเสียตังค์เยอะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ Alpine เองก็มีลำโพงคู่แบบรวมชิ้นแต่เป็นแยกกลางแหลม
แยกกลาง
นะ
ค่ะ
แหลมอยู่ในตัวเลย
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเหมาะสำหรับการขับแบบ High Power
อืม
บางคนแบบว่าไม่อยากจะไปเปลืองงบประมาณก็เนี่ย High Power แล้วเสียงออกมาก็มีความไพเราะติดตั้งง่ายครับเพราะว่าพื้นข้างหลังมันจะค่อนข้างเล็ก
อืม
ค่อนข้างจะตู้เนาะปริมาตรตู้ต่ำ
ใช่ แต่ Alpine เราเองมีลำโพงตั้งแต่เกรดแพงยันเกรดแบบประหยัด
ตัวนี้ล่ะคะ
ก็คู่กันอันนี้มีตะแกรงปิด
ตัวเดียวกัน
อ๋อ
นะครับเผื่อว่า
อันนี้ต่อไป
อันนี้ sub นะครับตอนนี้
ซับ
Alpine เรามี Subwoofer
นี่
แค่ 10 นิ้วถ้าเป็นเริ่มต้นที่เป็น Type S เลย
ค่ะ
นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้าง
รุ่นนี้นี่มีความพิเศษยังไงเอ่ย
เป็นไว้คู่ครับ
ค่ะ
ไว้คู่เป็น4โอห์มแล้วก็กำลังขับดีตัวลอนเขาจะเป็นแบบ
หนูเห็นลอน
เป็น multi ลอน
อ๋อ
นะครับเป็น multi layer อย่างนี้
รอนเขาจะไม่เหมือนกับ sub ที่เราเห็น
ทั่วๆไป
ใช่
ทั่วไป
อ่า
คือเหตุผลเพื่อต้องการให้เกิดการยืดหยุ่นหรือช่วงชักที่มีความหลากหลายขึ้น
เยอะใช่ไหมคะ อ๋อ
คือ
อ๋อเนาะเวลาแบบว่าเขาช่วงชักของเขา
ใช่ คือมันไม่ได้มีแค่ step เดียวแต่มันมีหลาย step เพราะฉะนั้นเวลาจังหวะของเบสที่ออกมาหลายหลายรูปแบบ
ค่ะ
มันก็สามารถทำงานได้ตอบสนองมากขึ้น
อืม
นะครับจริงตัวนี้นิยมใช้มากที่สุดเพราะว่า
อืม
ราคาไม่แรงนักแล้วก็คุณภาพดีติดตั้งง่าย
อืม
ตีตู้ได้พื้นที่ที่ไม่ยุ่งยากนัก
อืม
IS ของ Alpine
โอ้โหวันนี้เอาพายจัดมาเต็มเลยค่ะในราคาที่จับต้องได้ทุกตัวเลย
ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านสนใจล่ะคะจะสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไหนคะ
ใช่ครับ ก็หลักๆของเราตอนนี้นะครับช่องทางที่ดีสุดของเราคือใช้ทาง Facebook
อืม
นะครับเพราะว่า Facebook เนี่ยเป็นแหล่งที่เดี๋ยวนี้ผู้บริโภคเข้ามาหาข้อมูลเยอะสุดก็คือเข้าไปที่
ค่ะ
Facebook พิมพ์คำว่า Alpine Society
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าใครต้องการเห็นพวกข้อมูลแบบที่เป็นภาพเคลื่อนไหว
ค่ะ อืม
นะครับก็ให้ไปที่ YouTube
ค่ะ
ก็พิมพ์ YouTube เช่นกันพิมพ์คำว่า Alpine Channel
อ่า
ข้อมูล Alpine นี่มหาศาลอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กหมดแล้วครับ
ค่ะก็ตามที่อยู่ด้านนี้เลยนะคะ
ค่ะ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณป๊อปมากนะค
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณค่
ะ
ครับ
ะ คุณผู้ชมพักแป๊บนึงนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะเบรกหน้ารออยู่ค่ะ คนเนี้ยกินกรีนสลีนว้าว
ส่วนคนนี้ไม่ได้กินกลีเซอรีนอ่ะหุย
งั้นกินเถอะ